大家好สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนในหน่วยฤดูฝนเป็นภาษาจีนกันนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะ
雨雨ฝน 雨季雨季ฤดูฝน 雨衣雨衣เสื้อกันฝน 雨伞雨伞ร่ม 下雨下雨ฝนตก 大雨大雨ฝนตกหนัก 雷雨雷雨ฝนฟ้าคะนอง 雨水雨水น้ำฝน 雨量雨量ปริมาณน้ำฝน 雨鞋雨鞋รองเท้ากันฝน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ดูคลิปวิดีโอจบแล้ว คำศัพท์ในหน่วยฤดูฝนออกเสียงยากกันไหมคะ เด็กๆกลับไปฝึกทบทวน ฝึกพูดอีกครั้งนะคะ แล้วอย่าลืมทำใบงานของเหล่าซื้อด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ใจเจียนใจเจียน